สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ทุกคนนะคะ วันนี้เจษมารีวิวรถนอกสถานที่ค่ะนะคะ วิวดีๆ location ดีๆนะคะ เดี๋ยวเจษพาทุกคนไปชมรอบคันกันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเจษจะพาพี่ๆมาดูว่าคันนี้แต่งหล่ออะไรแล้วก็เป็นรุ่นอะไรกันนั่นเองค่ะ รับรองได้เลยนะคะว่าพี่ๆที่แบบว่าอยากจะออกรถนะคะแล้วก็อยากจะได้ชุดแต่งดีๆอะไรอย่างเงี้ยให้เข้ากับตัวเองนะคะ ชุดนี้ก็เรียกได้ว่านะคะเป็นชุดแต่งที่เอาใจนะคะ แนวเรียบหรูแล้วก็ดูดีด้วยค่ะนะคะเอาละค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะเป็นในรุ่นของ XLS ค่ะนะคะเป็นรุ่นยอดนิยมเลยค่ะ ราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะแล้วก็คันนี้เรียกได้เลยว่าพละกำลังเขาเต็มเปี่ยมเลยนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าค่ะแล้วก็ สี่ร้อยห้า แรงบิดนิวตันเมตรนั่นเองค่ะวันนี้เดี๋ยวพาชมกันว่าแต่งอะไรกันบ้างนั่นเองค่ะนะคะเริ่มต้นด้วยกระจังหน้าแบบ Raptor นะคะไฟสามจุดค่ะแล้วก็ในส่วนของนี่เลยค่ะด้านหน้านะคะที่ดูให้รถดูมีมิติแล้วก็ดูพรีเมียมมากขึ้นนะคะจะเป็นในส่วนของชุดครอบ วาย นะคะทำให้หน้าดูเป็นทรงอเมริกามากขึ้นนะคะค่ะยาวมาจนถึงซุ้มล้อเลยค่ะพี่ๆนี่เลยนะคะและรวมไปถึงค่ะสำหรับล้อยางออฟโรดหล่อๆเท่ๆนะคะคันนี้คือบอกได้เลยว่าสเปคนี้นะคือใช้ดีมากๆวิ่งนุ่มมากๆเจ็ตขับมาแล้วค่ะนะคะมาส่งมอบลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยแล้วก็นี่เลยค่ะในส่วนของสเปคแม็กนะคะตัวนี้ จะเป็นของ Oasis ค่ะนะคะเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ แล้วก็ในส่วนของแม็กยางตัวนี้นะคะยางจะเป็นของ Cosmic ค่ะเป็นยาง เอ็ม ที นะคะซึ่งดอกยางเขาจะลึกแล้วก็ใหญ่มากๆเลยสายออฟโรดต้องห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับสเปคนี้ค่ะและในส่วนของคันนี้ค่ะยกสองนิ้วค่ะแต่จะบอกว่าไม่ต้องปาดนะเพราะว่าคันนี้นะคะล้อแม็กยางของเขาเนี่ยเป็นออฟเซ็ตศูนย์ค่ะซึ่งไม่จำเป็นต้องปาดนะคะเพราะว่าในส่วนของหน้ายางเขาเนี่ยไม่ได้กว้างจนเกินไปนะคะทำให้วงล้อวงเลี้ยวแล้วก็วงไต่เนี่ยไม่ต้องปาดเลยค่ะพี่ๆนะคะก็คือหล่อๆเลยช่วงล่างเดิมๆของ Ford แบบว่าหนึบๆเลยค่ะนะคะแล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะคะเป็นสติกเกอร์ลายยอดฮิตของเรานั่นเองค่ะเสือดำจากัวนะคะเท่ๆนะคะตาแดงด้วยครอบเบ้าต่างๆใส่ให้ราวหลังคานะคะจริงๆแล้วตัว XLS เนี่ยเขาจะไม่มีราวหลังคามาให้นะเออแต่ว่าคันนี้ใส่ให้ค่ะทำให้รถดูแบบแต่งแล้วครบองค์ประกอบอะเหมือนการแต่งกายอะเนาะเวลาแบบพอครบทั้งทั้งร่างกายแล้วนะคะก็จะดูสมส่วนนั่นเองค่ะนะคะอ่ะมาดูส่วนของด้านท้ายกันบ้างค่ะใส่ roll bar เหล็กแขนยาวนะคะของ Hamer ตัวนี้เป็นทรงปืนที่เป็นรุ่นใหม่เท่ๆเลยค่ะมีไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะคะเท่ๆเลยเนาะสำหรับคันนี้ค่ะแล้วก็มาดูในส่วนของด้านท้ายนะคะจะให้ท้ายล้นๆก็ไม่ได้นะเออต้องใส่ในส่วนของนี่เลยค่ะ เป็นข้อฝาด้านท้ายเว้นโลโก้นะคะซึ่งจะมีกล้องถอยจอดตรงนี้นะคะซึ่งเว้นเนี่ยเวลาถอยจอดจะได้เห็นอย่างชัดเจนค่ะ Acrylic Ranger นั่นเองค่ะอ่ะ เดี๋ยวพาไปชมรอบคันกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะรับรองได้เลยว่าคันนี้เป็นชุดแต่งที่เรียบหรูดูดีใช้งานได้จริงกันด้วยนั่นเองค่ะนะคะเอาละค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดอยากออกรถนะคะก็สามารถทักแชทเจษมาได้เลยค่ะในเพจนะคะหรือว่าจะโทรมาสอบถามเจษก็ได้ค่ะอย่าลืมกดติดตามไว้ค่ะจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปวิดีโอไลฟ์สดนะคะรวมไปถึงรูปภาพรถ Ford Ranger แต่งหล่อทุกๆรุ่นจากเจสซี่นั่นเองค่ะช่วงนี้ไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ